عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أما بعد. ท่านผู้รับชมรับฟังรายการ เสียงรอมฎอนนะครับจากมัสยิดดารุลอิบาดะห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับการสรรเสริญทั้งปวง เป็นเอกสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาส มีลมหายใจเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่นะครับได้มีชีวิต อยู่มาจนกระทั่งครบรอบเดือนอันยิ่งใหญ่และเดือนอันศักดิ์สิทธิ์เดือนอันเป็นเดือนอภิมหามงคลตามหลักการศาสนาอีกวาระหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ผมนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกับท่านผู้รับชมรับฟังรายการเสียงรอมฎอนทุกท่านในเดือนอันทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงคุณธรรมรอมฎอนตรงนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นขั้นบันไดแห่งการที่เราจะเก็บเกี่ยวความสุขที่ศาสนามอบเอาไว้ให้ ในวันเวลาที่ มีความพิเศษมากกว่าวันเวลาอื่นๆท่านผู้ รับฟังรับชมรายการที่เคารพครับ การที่ศาสนาอิสลามมีการระบุ มีการเจาะจงห้วงเวลาใดหรือสถานที่ใด ให้มีความเป็นพิเศษนะครับครั้งนี้เป็นเพราะ ต้องการที่จะกระตุ้น สร้างแรงจูงใจให้แก่เหล่าศรัทธาชนวันเวลาของอัลลอฮ์ดีทั้งหมด สถานที่ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับดีทั้งหมด แต่สถานที่ใดที่ศาสนาเจาะจงเอาไว้เป็นพิเศษ วันเวลาใดที่ศาสนาเพิ่มเติมความพิเศษเข้าไป เพื่อให้ผู้ศรัทธานะครับได้มีความขยันหมั่นเพียรได้มีความขมักเขม้นในการที่จะกอบโกยพระเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า ตัวอย่างเช่นนะครับมหาวิหารศักดิ์สิทธิ์ อัลกะบะห์ มหานครศักดิ์สิทธิ์มหานครมักกะฮ์ อัลมัสยิดอันนบวีนะครับสุเหร่าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดที่รักของพระผู้เป็นเจ้า ตลอดจนหลุมพระศพของพระองค์ท่าน นี่คือสถานที่ที่ศาสนาเจาะจงเอาไว้เป็นพิเศษว่า เป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดความรักความลึกซึ้งความผูกพันต่อศาสนาอิสลาม ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับในเดือนรอมฎอน ซัยยิดุชชูฮูร ประมุขแห่งเดือนต่างๆในรอบปีที่ศาสนาสอนเอาไว้ก็คือเดือนรอมฎอน ทำไมเดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนแห่งการเป็นประมุขของเดือนต่างๆในรอบปี ความยิ่งใหญ่ ความมีเกียรติความพิเศษของสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็เพราะว่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่เรื่องที่พิเศษนะครับ เรื่องที่มีความสำคัญโดดเด่นของศาสนาถูกบรรจุลงมา ในห้วงเวลาเหล่านั้น เดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่เนื่องมาจากมีเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เรื่องที่มีความเป็นพิเศษของศาสนาบรรจุลงมา เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมา เดือนรอมฎอนเป็นเดือนซึ่งที่ อภิมหารัตติกาลแห่งเกียรติยศนะครับในคำภาษาอาหรับเรารู้จักกัน คนบ้านเราเนี่ยนะครับมุสลิมในสยาม เรียกชื่อรัตติกาลนี้ด้วยชื่อภาษาอาหรับเลยไลลาตุลกัดร นะครับคืนแห่งเกียรติยศหรือค่ำคืนแห่งพระกำหนดการก็ปรากฏอยู่ในเดือนรอมฎอนนี้เท่านั้น เอาละนะครับบันไดขั้นที่หนึ่งของรายการคุณธรรมรอมฎอน ออกอากาศไปจาก รายการวิทยุเสียงรอมฎอนเนี่ยนะครับผมขอพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความผาสุกความอบอุ่น นักวิชาการเขาถอดรหัสอย่างนี้ก่อนเลยนะครับกับการพบเจอกันครั้งแรก ในต้นเดือนอันทรงเกียรติ รอมฎอนเนี่ยนะครับเป็น ชื่อของเดือน ที่ทุกท่านทราบดีเป็นเดือนหนึ่งในศักราชของอิสลาม แต่ตัวอักษรหรือตัวสะกดของเดือนรอมฎอนประกอบไปด้วยอักษรรอนะครับอักษรมีม อักษรดอดอักษรอลิฟแล้วก็อักษรนูน นักวิชาการจึงถอดรหัสศาสนาจารย์ของอิสลามจึงถอดรหัสมาว่าเดือนรอมฎอนไม่พิจารณาในเรื่องรากศัพท์ภาษาอาหรับนะครับว่า ทำไมเดือนรอมฎอนจึงถูกเรียกชื่อว่าเดือนรอมฎอน หนึ่ง โดยประวัตินะครับเพราะเดือนรอมฎอน มักจะตรงกันกับฤดูร้อน ของชาวอาหรับเขานะครับจึงมีรากศัพท์มาจากคำว่าอัลรอมฎอซึ่งแปลว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัด ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์จริงตรงกันกับบ้านของเราด้วยนะครับก็คือรอมฎอนมาตรงกันกับฤดูร้อน กับรอมฎอนเนี่ยนะครับมาจากอีกรากศัพท์หนึ่งในทางภาษาอาหรับ ซึ่งแปลว่าการแผดเผาอัลอิฮรอก เพราะฉะนั้นเมื่อเดือนนี้ถูกตั้งชื่อว่าเดือนแห่งการแผดเผาฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกเข้มข้นน่าสะพรึงกลัวแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นการตั้งชื่อแบบตะฟาอุลนะครับก็คือเอาฤกษ์ เอาชัยของชื่อนะครับในยะอันเป็นมงคลก็คือเป็นเดือนที่ การประกอบศาสนกิจที่เรียกว่าเป็นการถือศีลอดงดเว้นยับยั้งจากทุกสิ่งที่ศาสนาห้ามไว้เนี่ยนะครับ การกระทำดังกล่าวจะมาแผดเผาบาปกรรมของตัวผู้ปฏิบัติให้สูญสิ้นไป แต่ในทางวิชาการครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่าน อักษรรอเนี่ยนักวิชาการเขาระบุว่าย่อมาจากคำว่ารอห์มะห์ ซึ่งแปลว่าพระมหากรุณาธิคุณหรือแปลว่าเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า คำว่าเมตตาเนี่ยนะครับเราพูดกันเราคุ้นกัน เมตตาในทางหลักการศาสนาหมายถึงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรังสรรค์สิ่งดีๆทรงจัดสรรสิ่งดีๆให้แก่ผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์ อะไรที่ดีอะไรที่มันเหมาะเจาะกับชีวิตของผู้ศรัทธาคนนั้นนั่นแหละครับเรียกว่าเป็นเราะห์มะห์จากพระผู้เป็นเจ้า ต่อมาอักษรที่สองเนี่ยนะครับคืออักษรมีม นักวิชาการทางศาสนาระบุว่ามาจากคำว่ามักฟิเราะห์ ซึ่งแปลว่าการอภัยโทษ การนิรโทษกรรมในความผิด คำว่าอัลกุฟรอน รากศัพท์ภาษาอาหรับแปลว่าการปกปิด ความผิดที่มีพระผู้เป็นเจ้าจะทรงปกปิดให้หมายถึงพระองค์ไม่ติดพระทัยนะครับไม่ติดพระทัยจะเอาความจะถือโทษนั่นถือเป็น ความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ด้วยอีกเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นจากสองอักษรของชื่อเดือนในภาษาอาหรับที่เราเรียกกันเดือนรอมฎอน มีทั้งพระมหากรุณาธิคุณ มีทั้งพระเมตตาเนี่ยนะครับคือการที่อัลลอฮ์ทรงรังสรรค์สิ่งดีๆให้แก่บ่าวของพระองค์ การอภัยโทษจากพระองค์ท่านในความผิดทั้งนี้เนี่ยนะครับผู้ศรัทธาจะต้องมีความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยในการที่จะให้พระผู้เป็นเจ้า ทรงชะล้างความผิดให้ด้วยการกระทำตัวประพฤติตัวให้เหมาะให้ควรต่อการที่จะได้รับการอภัยโทษ ต่อมาอักษรดอดเนี่ยนะครับ ของคำว่ารอมฎอน มาจากคำว่าดียะ ซึ่งแปลว่ารังสี หรือแปลว่ารัศมี ดียะเดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนที่มีแต่ความสว่างไสว ตรงนี้เป็นเชิงจิตวิทยาเลยนะครับว่าเดือนนี้พฤติการอันใดพฤติกรรมอันใด สภาวะการอันใดที่จะนำไปสู่ความมืดมิด ความมืดมิดในหลักการศาสนาถูกพูดถึงในมิติแห่งการฝ่าฝืนพระผู้เป็นเจ้า อะไรถ้าเป็นการจงรักภักดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือตออะห์พระองค์นั่นเรียกว่าความสว่างไสว นั่นเรียกว่าแสงสว่างทั้งสิ้น อะไรถ้าเป็นการฝ่าฝืนเป็นการขัดขืนต่อพระบัญชาพระประกาศสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเรียกว่าเป็นความมืดมิด เดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนแห่งแสงสว่างด้วยการถอดรหัสออกมาจากอักษรดอทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอักขระหนึ่งที่ถูกใช้สะกดชื่อเดือน พระเมตตาผ่านไปแล้วนะครับกับบันไดขั้นที่หนึ่งของคุณธรรมรอมฎอน การอภัยโทษผ่านไป แสงสว่างหมายถึงการที่จะเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าปฏิบัติตามพระบัญชาพระประกาศสิทธิ์ของพระองค์นะครับอย่างสุดความสามารถเต็มกำลังความสามารถ มาถึงอักษรอลิฟ หลังอักษรดอดเนี่ยนะครับอักษรอลิฟ นักวิชาการถอดรหัสออกมาว่ามาจากรากศัพท์ภาษาอาหรับคือคำว่าอัลอุลฟะ ซึ่งแปลว่าความอบอุ่น รอมฎอนเป็นเดือนแห่งความอบอุ่น เป็นเดือนแห่งความสงบสุขสันติ ทั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นทั้งเชิง รูปธรรมและนามธรรม สภาวะการแห่งความเป็นจริงความสับสนวุ่นวายที่บังเกิดขึ้นบนโลกอาจจะเห็นนะครับถึงความโกลาหล แต่เมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงในนัยยะที่ผู้ศรัทธาซึมซับได้ในนัยยะที่ผู้ศรัทธารับรู้ได้คือความอบอุ่นใจ จริงๆแล้วความอบอุ่นเนี่ยนะครับกลิ่นไอของความอบอุ่นจากเดือนอันยิ่งใหญ่เนี่ย แผ่ขยายมาตั้งแต่ก่อนหน้าเดือนรอมฎอนจะมาจริงๆนะครับก่อนที่เดือนรอมฎอนจะ เข้ามาถึงจริงๆด้วยซ้ำไปดังมีพระพจนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางบทนะครับพระองค์ท่านใช้คำว่ากัดอัซัลละกุมชะรุนอซีม เดือนอันเป็นมหามงคลเดือนอันยิ่งใหญ่อลังการได้แผ่ร่มเงาปกคลุมมายังพวกท่านทั้งหลายแล้ว และอักษรสุดท้ายนะครับท่านผู้รับชมรับฟังรายการเสียงรอมฎอนที่รักทุกท่านคืออักษรนูนแน่นอนที่สุดครับนั่นแปลว่าความสว่างไสว คนละตัวกันกับอักษรดอทนะครับรังสีลำแสงก่อให้เกิดความสว่างไสวอักษรนูนซึ่งเป็นอักษรสุดท้ายที่ใช้สะกดชื่อเดือนรอมฎอน เดือนเดือนนี้จะมีแต่ความสว่างไสวเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ผู้ศรัทธาทุกคนปฏิบัติตัวกันมาอย่างเคร่งครัดตลอด11เดือนที่ผ่านมานะครับนำพามาซึ่งความสว่างไสวและแน่นอนที่สุด เมื่อรอมฎอนมาถึงความสว่างเนี่ยนะครับจะยิ่งโชติช่วง สำหรับวันนี้นะครับการพบเจอกันครั้งแรกของวันที่1ของช่วงเวลาต้นๆนะครับของเดือนรอมฎอนตรงนี้ขอให้รายการคุณธรรมรอมฎอน เป็นบันไดให้ท่านผู้รับชมรับฟังรายการก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จที่ทุกท่านทุกคนปรารถนาโดยอาศัยความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของเดือนอันยิ่งใหญ่ที่ศาสนาระบุไว้ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วัลลอฮุลมุวัฟฟิก วัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตตุกลานอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์